เรื่องย่อให้รักพิพากษาตอนที่ เจ็ด ทนายทิชาพาคุณแม่มาทานข้าวกับบอสเบน เพื่อทำความสนิทสนมกับว่าที่ลูกเขย ทิชาช็อกหนักมากเมื่อรู้ว่าบอสเบนเคยมีภรรยามาแล้ว ส่วนคามีเลียต้องฝืนใจเป็นคนกลางระหว่างบอสเบนกับแอนภรรยาเก่า ทนายทิชาได้รับมอบหมายให้ทำคดีเกี่ยวกับการฟ้องร้องที่ดิน ทนายทิชากับคิวเดินทางไปดูโรงงานที่มีปัญหาฟ้องร้องกัน แต่ทั้งคู่ต้องตกใจเมื่อได้พบกับมะนาวคู่ปรับเก่าและแจ็คสามีเด็กของไฮโซแอมมี่ ทนายทิชากับคิวต้องเข้าไปในโกดังร้างพร้อมกับศัตรู แจ็คแกล้งปล่อยฝูงสุนัขโหดพันธุ์โหดมาหลายตัวให้มากัดทั้งคู่ ทิชาและคิวต้องวิ่งหลบฝูงสุนัขจนติดอยู่ในโกดังสองต่อสอง ท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนัก ทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันจนความสัมพันธ์เริ่มพัฒนามากยิ่งขึ้น ส่วนบอสเบนก็ตัดสินใจเซ็นใบหย่ากับอดีตภรรยา ทำให้แอนเสียใจเพราะยังคงรักบอสเบนมาโดยตลอด คามีเลียรับรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับปัญหาของบอสเบน และยิ่งตอกย้ำความเศร้าให้กับตนเอง บอสเบนเอาใบหย่ามาให้ทิชาดู เพื่อแสดงความมั่นใจว่าเขาไม่มีพันธะใดๆอีกแล้ว และพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับทิชาอีกครั้ง ในขณะที่คิวก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนคาดไม่ถึง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในละครให้รักพิพากษา ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ